ฮัลโหลสวัสดีครับกับผม TUS Game TF5 อีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวของสินค้าที่ทาง Stop Motion Thailand ได้ส่งของมาให้ผมนะครับ ซึ่งในกล่องนี้ก็จะมีพัสดุบางอย่างที่ผมกำลังจะแกะให้ดูเร็วๆนี้นะครับ ก็มาเริ่มแกะกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่าคัตเตอร์ของเราต้องมาแล้ว อืม เริ่มก่อนเลย ปึ๊บค่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าควรแกะอย่างทะนุถนอมนะครับ ก็จะพยายามเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ เอ่มตรงนี้ก็แกะได้ป่าวะโอ้ยเฮียไม่ได้มาแกะตรงนี้เลย ก็เริ่มจากตรงนี้ งั้นผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตรงท้ายกล่องเดี๋ยวค่อยเอาพลาสเตอร์ไปแปะปิดเอา ไม่ยากนะครับ ก็เป็นสินค้าที่ส่งมา เออไม่ใช่สินค้าสิ ก็เป็นพัสดุวัสดุที่ส่งของมาให้หลังจากที่ทำซีรีส์จบเลยนะครับ ก็คือคลิปเมื่อวานนั่นแหละนะ ก็ใบ้ให้แล้วกันว่าเป็นตัวละครเอกในคลิปที่อยู่เมื่อที่อยู่ในซีรีส์ผมเมื่อวานนั่นเองนะครับ โอเค ก็กำลังตัดอยู่นะฮะอึ๊บก็พัสดุก็ห่อ bubble มานะครับ ห่อ bubble มานะ ก็ผมจะข้ามไปตอนที่แกะหุ่นเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งของที่ผมไม่สามารถเผยแพร่ลง YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะผิดกฎนะครับ ว่าด้วยเอ่ออะไรก็ตามแต่นะครับ ส่วนใครอยากรู้ก็ เดี๋ยวผมจะให้วาร์ปหลังไมค์ที่ Discord ของผมแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับก็คือ Optimus Prime Protoform หรือถ้าเป็นในซีรีส์ของผมเขามีชื่อว่า Optus Prime นะครับ ก็ตัวกูนี่แหละนะ <laughs> ก็เราจะมาเริ่มรีวิวแบบประกอบนะครับ ซึ่งผมจะประกอบแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากดูแบบละเอียดก็สามารถไปดูในคลิปของช่อง Hobby and Nerd ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าอยากดูแบบรายละเอียดอะนะ ผมจะรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกัน ด้วยความที่มือถือผมค่อนข้างจะไม่อำนวยต่อการรีวิวสักเท่าไหร่นะครับ โอเค แปลงร่างเสร็จสิ้น Optimus Prime Protoform หรือ Optimus Prime ของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดช่วงนี้เสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็รายละเอียดก็จัดว่าเด็ดเลยนะครับ สมกับเป็นงานแท้นะครับของตั้งแต่โอ้ยปี สองพันเจ็ด โน่นเลยนะครับ ก็ สิบสี่ ปีมาแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาของ Deluxe Class ก็จริงๆเนี่ยมันก็อยู่ราวๆประมาณ พันสองร้อย กว่าๆแหละนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เป็นงานตั้ง สิบสี่ ปีที่แล้วแถมเป็นงานที่หายากนะครับ ถ้าเกิดราคามันแพงขึ้นก็ ก็ไม่มีผลิต จริงๆไม่มีผลิตแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดราคามันแพงขึ้นก็อาจจะ เป็นเพราะว่ามันหายากด้วยนะครับ ฉะนั้นตัวด้วยความที่ตัวนี้ก็เป็นตัวมาสคอตประจำช่องผมอยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้จากโลโก้ช่อง YouTube ของผมนะครับ หรือโลโก้ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ นะ ก็ถือว่ารายละเอียดค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็เราจะมาต่อจากนี้ก็จะเป็นการเทียบขนาดแบบคร่าวๆนะครับ ว่าสูงว่าขนาดจะประมาณไหนถ้าเอามาเล่นด้วยกันนะครับ เทียบกับลองยืนเทียบกับยูริเวนซิสของผมนะครับ ก็ขนาดเนี่ยเล็กเล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับ อันนี้ยืนเทียบกับกาวาทอนหรือออปตัสร่างแก่นะครับส่วนสูงนี่ต่างกันโคตรเยอะเลยนะ เพราะเป็น Voyager Class ด้วยไง ลองยืนเทียบกับ Optimus Prime The Last Knight งานจีนนะครับ ก็ส่วนสูงก็ต่างกันอีกแล้วนะครับ ลองยืนเทียบกับ Megatron หรือ Gigatron ของผมนะครับ ก็ส่วนสูงก็ต่างกันอีกแล้วนะครับ ถือว่าเล็กชิบหายเลยนะครับสำหรับ Optimus Prime หรือ Optimus Protoform ตัวนี้นะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่จัดว่าสุดยอดมากเลยครับ น่าจะเป็น number one ของผมแล้วนะครับสำหรับตัวละตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางช่อง Stop Motion Thailand นะครับ ที่ทำการขายต่อให้ผมซื้อมานะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งผมจะทยอยทำซีรีส์ของตัวเองให้จบนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะติดต่อพูดคุยนะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทาง Discord ทรี ซี จี Studio Station ได้นะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ พร้อมกับคลิปรีวิวรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นคลิปของช่อง Hobby and Nerd นะครับ เพื่อโปรโมทอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงแค่นี้นะครับ See you again next time นะครับ สวัสดีครับ